ท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีท่านประธานชมรม รักสุนทราภรณ์คันนายาว ซึ่งในวันนี้นะคะครบรอบ ห้า ปีของการก่อตั้งชมรม ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ขอเรียนคุณ สาโรจน์เจริญสวัสดิ์ในฐานะประธานชมรมศิษย์โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีด้วยว่าวันนี้เราดีใจมากค่ะ ที่ ได้มีโอกาสมาพบกับสมาชิกของชมรมหลายๆชมรมมากเลย ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ รักแล้วก็ ให้การสนับสนุน แล้วก็เป็นหนึ่งอันเดียวกันกับสุนทราภรณ์ตลอดมา ทุกๆชมรมก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็ อยากจะขอเรียนว่า ทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนการทำงานของสุนทราภรณ์นะคะ ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ สืบสานงานเพลงของสุนทราภรณ์ตามเจตนารมณ์ที่คุณครูเอื้อสุนทรสนานให้ไว้ แล้วก็วงดนตรีในวันนี้นะคะ เป็นวงดนตรีวงสอง ของสุนทราภรณ์ควบคุมวงโดยคุณครู สุพิษทศวามิตรและ ทีม นักดนตรีของเรา ซึ่งจะขอเรียนว่า ทุกคนนะคะ เป็นผู้ที่เป็นนักดนตรีที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็สามารถที่จะมาต่อยอดให้กับ งานของสุนทราภรณ์ได้อย่างดีที่สุด นอกเหนือไปจากนักร้องอีกหลายๆคนที่เราได้ส่งมาร่วมงานในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ การจัดงานในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาและทุนทรัพย์ มาร่วมงาน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ในเดือนหน้า วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เราจะมีงาน ห้าทศวรรษครูเพลงของสุนทราภรณ์ ซึ่งทุกท่านเนี่ยนะคะ อยู่กับสุนทราภรณ์มา กว่า ห้าสิบ ปี ตั้งแต่ครูเจียงศักดิ์น้อยสุวรรณอยู่มา ห้าสิบสี่ ปี ครูแดงพรสุรีวิชเวช ห้าสิบสอง ปี แล้วก็ครูณรงค์เนตรเจริญ หัวหน้าวงดนตรีวงหนึ่งของสุนทราภรณ์ก็ครบ ห้าสิบ ปีในปีนี้ และเราก็ยังมีนักดนตรีจากวงสองนะคะ ที่ทำงานกับเรามาครบ สิบ ปีในในปีนี้ค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เราก็จะมีการจัดฉลองกัน ก็ท่านที่ซื้อบัตรแล้ว นี่ก็คงจะซื้อบัตรกันหมดแล้ว เพราะว่า อาสาโรจน์บอกว่า จำหน่ายบัตรไปเต็มแล้วทั้งสี่สิบโต๊ะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านขอขอบพระคุณในน้ำใจ ของทุกคนที่ให้กับสุนทราภรณ์เสมอมานะคะในทุกๆงานอย่าลืมงาน แปดสิบหก ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ซึ่งเราจะฉลองปีที่ แปดสิบหก ของสุนทราภรณ์ในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปีนี้จะจัดเป็นพิเศษจะมี ละครสั้นๆนะคะจากจุฬาเกรียงคูณซึ่งจะนำแสดงโดยคุณกันนภัทร ซึ่งทุกท่านคงจะรู้จักดี ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตที่ ใหญ่ที่สุดของสุนทราภรณ์ในปีนี้ค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณ คุณ อาจารย์พงเพชรเป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวเรามีของที่ระลึก มีของที่ระลึกค่ะเป็นสแตมป์ของคุณครูเอื้อสุนทรสนานที่ ได้ทำไว้เมื่อหนึ่งร้อยปีของคุณครูนะคะก็ จะมอบให้เป็นที่ระลึกกับ ชมรมรักสุนทราภรณ์คันนายาวค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับนะฮะ พี่พัชรีครับทุก ปีนะฮะทาง